กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ เอฟ ซี หมอลำแพรวพราวแสงทองทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้เจ๊ดวงสีมาอัปเดตพี่น้องในส่วนของข่าวทางคุณแพรวพราวแสงทอง ล่าสุดพี่น้องกะบ่รู้ว่าทางคุณแพรวพราวเพิ่นได้โพสต์ถึงผู้ใดทาง เอฟ ซี เพิ่นกะสงสัยกันพี่น้องบอกว่าแม่นไผน้อเฮ็ดให้แม่สูนน้อบัดทีนี้เป็นหยังคือสูนน้อว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าแม่สูนไผน้อสู้เด้อว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็ว่าอ้าวแม่ใจเย็นเด้ออย่าลงศูนย์ศูนย์ว่าซั่นว่า บางท่านก็บอกว่าอันใจเย็นๆจ้า รู้เลยว่าแม่ว่าใครเพราะเราก็ดูบนเวทีแล้ว ว่าใครไม่ตั้งใจทำงานว่าซั่นว่าพี่น้อง เกิดหยังขึ้นพี่น้อง ทางคุณแพรวพราวเพิ่นก็ได้โพสต์ไว้แบบนี้เนาะ เพิ่นก็บอกว่าการทำงานใจมันต้องได้ หน้าที่คืออิหยังเอาใจใส่แล้วงานมันจะออกมาดีว่าซั่นว่าพี่น้อง คำว่าใส่ใจก็ว่าต่ออีกว่าใส่ใจแหน่กราบว่าซั่นว่าพี่น้องนั่นละหลังจากนั้นทาง เอฟ ซี ก็สงสัยกันว่าเกิดอะไรขึ้นแม่แพรวโพสต์ถึงใครหรือเปล่าว่าให้ผู้ใดในวงหรือเปล่าประมาณนี้พี่น้องนั่นละหลายคนหลายท่านเพิ่นก็เข้ามาส่งกำลังใจเพิ่นก็บอกว่าเก่งอยู่แล้วดีอยู่แล้วมีบอสเก่งแบบแพรวนี่คุมเองดูความเรียบร้อยผ่านออกมาดีแล้วละว่าซั่นว่าคอมเมนต์เพิ่นก็บอกว่าแพรวพราวเป็นคนที่เต็มที่กับงานให้ใจกับงานมากๆว่าซั่นว่าพี่น้องอยากให้ทุกคนที่เข้ามาดูประทับใจมากที่สุดไม่เคยเอาเปรียบคนดูว่าซั่นว่าและเป็นหัวหน้าที่ไม่เคยเอาเปรียบลูกน้องเลยว่าซั่นว่าเป็นหัวหน้าที่สู้สุดๆเป็นกำลังใจให้นะคะนางเอกคนเก่งว่าซั่นว่าพี่น้องนั่นล่ะพี่น้องก็สิมีในส่วนของทาง เอฟ ซี เนาะที่เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์กันล่ะก็คือประมาณว่าที่ทางแม่แพรวนี่โพสต์รู้เลยว่าหมายถึงไผเพราะว่าจากที่ เอฟ ซี ที่เพิ่นไปอยู่หน้าเวทีนี่ก็คือกับเพิ่นก็สิเห็นการทำงานของแต่ละคนเนาะในส่วนของคนในวงประมาณนี้พี่น้องพี่น้องก็เป็นในส่วนของโพสต์จากทางแม่แพรวเนาะก็ได้โพสต์ไว้แบบนี้เนาะทำเอาทาง เอฟ ซี ก็สงสัยกันนั่นละว่าว่าให้ไผน้อซูนให้ไผน้อนั่นล่ะพี่น้องนั่นล่ะพี่น้องคิดเห็นจังใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อเดี๋ยวมีข่าวมาอัปเดตใหม่เนาะเจ๊ดวงเสี่ยวมาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้าคลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้เด้อสวัสดีจ้า